INN WHY?
กลับเข้าสู่รายการ INY ครับช่วงที่2ฮะเรื่องราวของการออมนะฮะจะอยู่กันในช่วงนี้ครับแล้วก็เรื่องราวของการป้องกันความเสี่ยงก็จะอยู่ในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับติดตามมาให้ดีละฮะก็เอาล่ะถึงเวลาแล้วมั้งที่เราจะต้องไปสัมภาษณ์กันนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องราวของอะไรนะประกันสุขภาพ
ไป ค่ะวันนี้เขามีนวัตกรรมการออมในรูปแบบใหม่สำหรับคนยุคใหม่โดยเฉพาะเลยค่ะคุณเฉลิมชัย
เป็นคนยุคใหม่โดยเฉพาะนวัตกรรมการออม
ใช่ ใช่
รูปแบบใหม่ด้วยนะคุณผู้ชม
ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยเราอยากจะรู้ว่าการออมในรูปแบบใหม่ที่เป็นหนึ่งในหลายๆทางเลือกของผู้บริโภคของท่านผู้ชมนะคะเราลองมาดูในส่วนของบริษัทฟอลคอนประกันภัยจำกัดมหาชน
ครับ
มาฟังคุณโสภาการจนะลินประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเขามีนวัตกรรมตัวใหม่ทางการเงินเพื่อการออมอย่างคุ้มค่านี่ยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังคุณโสภากันนะคะ
ครับผมสวัสดีครับคุณโสภาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่ในสายนะฮะคือผมกำลังจะบอกว่าเรื่องราวของการประกันสุขภาพเนี่ยหลายคนก็บอกว่าแหมเป็นประกันปีต่อปีแล้วเอาเงินไปทิ้งหรือเปล่า
ค่ะ
อย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับต้องถามคุณโสภาละฮะเห็นบอกว่าประกันสุขภาพก็คือการออมเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ จริงๆแล้วประกันสุขภาพเนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ใช้บริหารจัดการทางการเงินชนิดหนึ่งเลยค่ะ
อืมค่ะ
ครับครับ
สำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ
ค่ะ
อธิบายง่ายๆสำหรับผู้บริโภคก็คือว่า ถ้าเราไม่ได้ทำประกันสุขภาพเลเซว่าเราเก็บเงินออมไว้ถูกไหมคะ
ค่ะ
เราเก็บเงินออมไว้จนกระทั่งเราเกษียณอายุและเซมีเงินก้อนณวันที่เราเกษียณอายุไปเนี่ยปรากฏว่าเราเจ็บป่วยเสร็จแล้วเราต้องใช้เงินที่เก็บออมมาทั้งชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ไปรักษาตัวเองอะค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
consequence คืออะไร consequence คือหลังจากที่เรารักษาตัวเองแล้วชีวิตยังอยู่แต่ว่า bankruptcy ไปแล้ว
อืมค่ะ
นะคะเพราะนั้น
คือเก็บเงินมาใช้เพื่อที่จะคือเก็บเงินที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อที่จะไปจ่ายเรื่องของชีวิตของเราเองนะฮะคือไม่ได้ใช้อะไรเลย นะฮะใช่ไหมฮะ
ค่ะคือเก็บเงินไว้ถูกไหมคะ
ครับ
ธรรมชาติแล้วคนทำงานอายุ60ถูกไหมเกษียณอายุก็มีเงินออมก้อนหนึ่งแ
ครับ
ค่ะ
ต่หลังจากเกษียณอายุเนี่ยสังคมผู้สูงวัยเนี่ยมาแน่นอนถูกไหมคะ
ค่ะ
อืม
average คนอายุยืนขึ้นแล้วหลังจากเกษียณอายุเนี่ยถ้าเกิดท่านเจ็บป่วยในช่วงเวลานั้นเนี่ยสวัสดิการบริษัทก็ไม่มีแล้วถูกไหมคะเงิน
ถูกค่ะ
อืม
ออมที่มีอยู่ก้อนสุดท้ายก็ต้องมารักษาตัวเองถ้าเกิดไม่พอเนี่ยก็เป็นภาระให้ลูกหลานอีก
ค่ะ
ทีนี้ทำยังไงเราถึงจะบริหารจัดการ เงินของเราให้มีชีวิตแบบเขาเรียกอะไรคะ conservative หรือว่าไม่สุ่มเสี่ยงมากไกลที่จะไป bankruptcy ตอนช่วงท้ายของอายุ
ครับผมคือจะล้มละลาย
ประกันสุขภาพ
ช่วงสุดท้ายของอายุนี่ไม่ควรเด็ดขาดต้องมีเรื่องราวของประกันสุขภาพด้วยใช่ไหมฮะ
ประกันสุขภาพก็คือเครื่องมือชนิดหนึ่งที่เราเอามาใช้
อืม
บริหารจัดการความเสี่ยงกรณีที่ ชีวิตท่านดำรงไปแล้วท่านไปเจ็บป่วยที่ปีใดปีหนึ่งนะคะอันนี้คือ concept ของประกันสุขภาพก่อน
อืม
ต่างกับประกันชีวิตเยอะเลยนะ
ค่ะ
ครับ
คะเพราะประกันชีวิตเนี่ยก็คือ
ค่ะ
คนใช้ คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อนะคะ
อ่า
แต่เห็นคุณโสภาเองได้มีนวัตกรรมตัวใหม่
ค่ะ
ที่เมื่อสักครู่ที่พูดไปเมื่อตอนต้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยที่มันสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ยังไงอะคะ
คือประกันสุขภาพที่ทางบริษัท Falcon ประกันภัยจำกัดมหาชน
ค่ะ
นำเสนอตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตเรียนว่าเป็นประกันสุขภาพรูปแบบใหม่ที่ยังไม่เคยมีขายในเมืองไทยนะคะ
อืม
เป็นตัวใหม่ตัวแรกตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
ถามว่าเราเอาความรู้เอาโน้ตฮาวมาจากไหน
ค่ะ
เราบริษัท Falcon เนี่ยเป็นบริษัทประกันในกลุ่มของบริษัท Fairfax Financial Holdings ซึ่งบริษัทแม่อยู่ที่โตรอนโตนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะมีเขาเรียก expertise ในการทำประกันแต่ละประเภทในแต่ละประเทศเขาเรียกความชำนาญเฉพาะด้านค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรามองว่า ประกันสุขภาพเนี่ยเป็นนิดสำหรับคนไทย Product ปัจจุบันที่อยู่ในเมืองไทยตอบโจทย์การบริหารจัดการความเสี่ยงเมื่ออธิบายที่อธิบายเมื่อต้นหรือเปล่า
ค่ะ
ถามว่าใช่ไหมจริงๆแล้วอาจจะยังไม่ใช่ทีเดียวนะคะเราก็เลย
ค่ะ
ไปมองหาประกันสุขภาพที่ในกลุ่มบริษัทเรา
อืม
ขายอยู่ที่ประเทศอื่นๆนะแล้วมาดูว่าแพ็กเกจไหนที่คิดว่าน่าจะดีสำหรับคนไทยต้องมีอย่างนั้นขออนุญาตเรียนลักษณะแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของ iHealth Plus นะคะ
อืม
อืม
iHealth Plus จุดเด่นคืออะไรจุดเด่นคือบอกว่าแทนที่คุณจะต้องรอป่วยแล้วได้ใช้กรมธรรม์นี้
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องนะคะ
ค่ะ
อืม
เรามาพร้อมแบบ
ยังไงคะ
แพ็กเกจดูแลก่อนทุกปีคุณได้ใช้แน่นอนนะดูแลและรักษา คำว่าดูแลคืออะไร
ดูแลนี่คือยังไงคะ
ค่ะ ดูแลก็คือว่าแพ็กเกจตัวนี้ให้ผลประโยชน์ในการตรวจสุขภาพทุกปีแก่ผู้ที่ซื้อประกันนี้ค่ะ
อืม
ซึ่งรายละเอียดการตรวจสุขภาพเนี่ยก็เป็นปริมาณที่คิดว่า เพียงพอสำหรับการที่เราจะ ดูแลสุขภาพเรานะก็คือ minimum คือ39รายการนะคะ
อืมค่ะ
อืม
ทีนี้ concept นี้คืออะไรบอกว่าระหว่างที่คุณไม่เจ็บป่วยประกันตัวนี้คุณได้ใช้ทุกปีก็คือทุกปีได้ check up ฟรีนะคะ39 รายการหรืออัปเกรดถึง43รายการถ้าคุณอายุเยอะขึ้นนะ
อืม ตลอดอายุสัญญาเลยใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะทุกปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เราบอกว่าการดูแลคืออะไรการดูแลเนี่ยต้นทุนถูกกว่าการรักษาเยอะถ้าคุณตรวจออกมาแล้วคุณมีความเสี่ยงว่าคุณจะเป็นโรคอะไรมันก็จะมีวิธีการใช้ชีวิตที่เราควรจะต้องระมัดระวังความเสี่ยงที่เราอาจจะเกิดขึ้นกับสุขภาพเราอะค่ะ
อืม ค่ะ
อืมครับผม 39รายการนี่ช่วยบอกนิดนึงได้ไหมฮะว่าเป็นแบบไหนอย่างไรครับตรวจอะไรเป็นหลักหรือว่าจะต้องมีอะไรทุกปีทุกปีครับ
อืม
คือแพ็กเกจ iHealth Plus เนี่ย
อืม
มาสองส่วนนะส่วนหนึ่งคือเรื่องการ check up ที่ให้ทุกปีกับอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องการรักษาพยาบาลที่เป็นการรักษาพยาบาลผู้ป่วยในเท่านั้นนะคะ
ครับ
อืม
เพราะเรามองว่าผู้ป่วยในเนี่ยค่าใช้จ่ายแพงมากแต่ว่าผู้ป่วยนอกคนส่วนใหญ่
อืม
afford ก็คือสามารถจ่ายเองได้
ครับครับ
ทีนี้ในส่วนของแพ็กเกจตรวจสุขภาพอย่างที่เรียนก็คือว่า ก็จะเป็นการตรวจสุขภาพพื้นฐานทั่วๆไปนะแต่ว่ารวมทั้งสิ้นเนี่ยถึง39รายการแล้วก็รวมถึงการตรวจหาสารบ่งชี้ว่าจะเป็นมะเร็งด้วยหรือเปล่านะคะ
อืม
อืม
ซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบว่าทุกปีคุณได้ตรวจได้ check up เนี่ยค่ะ
อืม
การดูแลสุขภาพคุณจะได้ดูแลให้ถูกทางว่าตัวเราเนี่ยมีความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
คุณโสภาคะถ้าสมมุติว่า39รายการมันมีอยู่รายการหนึ่งเราตรวจแล้วเราบังเอิญไปเจอโรคเกิดขึ้นอันนี้ทางบริษัทจะรับ
ค่ะ
ที่จะคุ้มครองเราด้วยไหมคะรับที่จะยอมค่ะค่ะ
ขออนุญาตเรียนแบบนี้ค่ะ ณวันที่คุณสมัครประกันสุขภาพตัวนี้นะคะ
ค่ะ
วันที่คุณสมัครเข้ามาคุณบอกว่าคุณร่างกายแข็งแรงไม่เป็นอะไรเลย
ค่ะ
ปรากฏว่าสมัครไปเสร็จแล้วให้แพ็กเกจตรวจสุขภาพกับให้ความคุ้มครองในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยใน แต่ว่าหลังจากที่คุณไปเอาคูปองตรวจสุขภาพไปใช้ปรากฏว่าคุณไปป่วยเป็นโรคหนึ่งโรคขึ้นมาเป็นโรคใหม่
ค่ะ
แพ็กเกจตัวนี้คุ้มครองให้คุณทันทีค่ะ
อืม
อืม
แล้วในกรณีที่ว่าคุ้มครองแล้วพอไปเป็นจริงๆรักษาจริงเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอไประยะหนึ่งเราดันมาเป็นเราเกิดมาเป็นโรค ใหม่เกิดขึ้นอีกตรงนี้นี่ถ้าเราต้องการที่จะซื้อกรมธรรม์เพิ่มทางบริษัทรับไหมคะ
ขออนุญาตเรียนแบบนี้
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราเจ็บป่วยครั้งที่หนึ่งหลังจากที่เราตรวจสุขภาพถูกไหมคะหลังจากนั้นมาเราต่ออายุกรมธรรม์ต่อเนื่องเราเจ็บป่วยโรคที่สอง
ค่ะ ค่ะ
กรมธรรม์ตัวนี้จะคุ้มครองท่านตลอดตั้งแต่วันที่ท่านเป็นสมาชิกจนกระทั่งถึงอายุ
อืม
80 ปีค่ะโดยที่
อืม
อืม
ไม่มีข้อยกเว้นระหว่างทางขออนุญาตเรียนแบบนี้ค่ะ
ตรงนี้คือความแตกต่างของเราใช่ไหมคะที่ไม่เหมือนกรมธรรม์ตัวอื่น
อืม
ค่ะ เราคิดว่านี้เป็นจุดแข็งของสินค้าตัวนี้แล้วเข้าใจว่ายังไม่มีบริษัทไหนกล้าทำนะคะก็คือว่ากรณีที่ท่านทำประกันสุขภาพปีที่1 2 3ปรากฏว่าปีที่3เริ่มป่วยแล้ว
ๆค่ะ
นะคะป่วยพอค่ารักษาพยาบาลปีที่3เยอะๆปีที่4มาและเงื่อนไขยกเว้นว่าไม่คุ้มครองการเจ็บป่วยในปีที่3ที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
แต่กรมธรรม์ตัวนี้การันตีว่าณวันที่ day one ที่ท่านเข้ามา join membership อันนี้ค่ะ
ค่ะ
ยาวไปถึงอายุ 80 เราจะไม่เพิ่มเงื่อนไขให้ท่านเลย
ตรงนี้คือจุดแข็งที่ว่านะคะคือผลประโยชน์
อืม
ค่ะ
และสิทธิประโยชน์ที่เราจะให้กับลูกค้าให้กับผู้ถือกรมธรรม์ค่ะเรื่องเงื่อนไขการรับประกันภัยสุขภาพแบบการันตีต่ออายุที่เมื่อสักครู่พูดไปอะค่ะอยากให้คุณโสภาช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงอะค่ะ
ใช่ค่ะ คำว่าเงื่อนไขการรับประกันก็คือ
ค่ะ
day one ที่ท่านสนใจสมัคร membership อันนี้เป็น membership package นะคะ
ค่ะค่ะ
apply เข้ามา ก็ไม่ต้องตรวจสุขภาพนะคะเพียงแต่ว่าท่านอาจจะต้องแถลงว่าท่านมีโรคอะไรที่เป็นป่วยมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ
อื
คือถ้าท่านมีโรคอะไรที่เจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้
ม ค่ะ
เราบอกว่าเรายังไม่คุ้มครองให้ท่านนะคะแต่ว่าถ้าณ day one ท่านสุขภาพแข็งแรงท่าน apply มาเราคุ้มครองให้ทุกโรคตัวแพ็กเกจของกรมธรรม์อันนี้เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องการดูแลและรักษาที่ควบคู่กันไปแล้วสิทธิประโยชน์อื่นๆก็ยังมีอีกหลายตัวนะคะอย่างเช่น
ค่ะ
บอกว่ากรณีที่ท่านบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยฉุกเฉิน อยู่ต่างประเทศนะคะท่านก็สามารถใช้ประกันสุขภาพตัวนี้มารักษาตัวท่านได้โดยที่ไม่ต้องสำรองเงินจ่ายล่วงหน้าด้วยทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะอันนี้ราคาเริ่มต้นนี่อยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
อืม
ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณไม่ถึง 20,000 บาทค่ะ
ต่อปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ไม่ประมาณพันบาทนิดๆบวกลบนิดหน่อย
ค่ะ คืออย่างที่เรียนนะคะว่า concept นี้เป็น concept ซื้อประกันความเสี่ยงให้ตัวเองนะคะ
ค่ะ
เราซื้อประกันความเสี่ยงให้กับรถยนต์เราจ่ายแค่ประกันปีละ
ค่ะ
2-3 หมื่น 4-5 หมื่นถึงมาแล้วแต่รถ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถามว่าแล้วตัวเราเองเนี่ย เราได้สนใจดูแลตัวเองหรือยังว่าเราซื้อประกันความเสี่ยงให้กับสุขภาพเราแล้วหรือยัง
คุณโสภาคะย้อนไปนิดนึงอะค่ะพอดีเห็นว่ามีในส่วนของกรณีที่ผู้เอาประกันไปเที่ยวต่างประเทศแบบเนี้ยเกิดไปมีอะไรหรือเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งในกรณีที่ถึงชีวิตได้ตรงนี้ทางบริษัทมีบริการที่พิเศษเหนือกว่าคนอื่นๆยังไงอะค่ะ
ค่ะ มีสองส่วนนะคะกรณีเกิดอุบัติเหตุขึ้นจำเป็นต้อง
ค่ะ
admit โรงพยาบาลฉุกเฉิน
ค่ะ
ติดต่อมาที่เราเราจะประสานงานทางเมืองนอกให้ท่านโดยที่ท่านไม่ต้อง advance เงินนะคะหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินจำเป็นต้องเข้ารักษาที่ต่างประเทศทันทีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปบริการประสานงานกับทางโรงพยาบาลต่างประเทศให้
อืม
อืมค่ะ
อืม
ทีนี้กรณี let's say ว่าท่านโชคไม่ดีจริงๆไปประสบอุบัติเหตุรุนแรงที่ต่างประเทศแล้วถึงกับเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ประกันตัวนี้ก็ยังมีบริการเคลื่อนย้ายกลับมาที่ภูมิลำเนาที่เมืองไทยด้วยฟรีหมดนะคะ
อืมอ๋อ
อืม
อันนี้เคลื่อนย้ายนี่คือมาโดย
โดย ส่วนใหญ่เป็นเครื่องบินค่ะ
ของบริษัทเองเลยใช่ไหมคะ
เป็นของหน่วยงาน service ที่เราใช้อยู่ค่ะซึ่งเขามีบริการอยู่ทั่วโลก
อืม อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
ค่ะไม่ว่าจะ
คุณเฉลิมชัย
ครับ
อย่างเนปาลเนี่ยถ้าเกิดเหตุ
ค่ะ
อืม
ฉุกเฉินขึ้นลักษณะแบบนั้นนะคะ
ถ้าเกิดแบบนี้ ค่ะ
อืมอืม
ประกันตัวนี้ก็คุ้มครองแล้วก็ส่งท่านกลับมาเมืองไทยให้ด้วยฟรีค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับครับ
อันนี้คือเฉพาะกรมธรรม์ตัว iHealth Plus ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบนแพ็กเกจ iHealth Plus เนี่ยค่ะมีให้ครบถ้วนเท่านี้เลย
ครับผมเดี๋ยวผมถามนิดนึงเริ่มต้น20,000นี่ความคุ้มครองมันถึงขนาดไหนอย่างไรอะฮะในฝั่งของค่ารักษาพยาบาลต่อห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
คือค่ารักษาพยาบาล concept ที่เราทำ product นี้เนี่ยเราเน้นง่ายแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขจุกจิกนะคะภาพรวมๆเราจะให้ที่บอกว่าค่าห้องค่าอาหารต่อวันเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าบอกว่าเป็นแพ็กเกจ standard เราคือแพลทินัมเนี่ยค่ะค่าห้องค่าอาหารต่อวันเนี่ย 12,000 บาทแล้วก็สูงสุด365 วันเลยนะคะ
อืม
ส่วนค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลค่าผ่าตัดต่างๆเนี่ยเบิกได้ตามจริงหมดเลย
อืม
ในวงเงิน สูงสุดต่อปี3 ล้านบาทหรือว่า ต่อโรค1 ล้านบาทค่ะ
คุณโสภาคะอย่างกรณีต่างประเทศเนี่ยค่าใช้จ่ายอาจจะสูงเกินวงเงินที่คุ้มครองอะค่ะ
อืม
ตรงนี้นี่ทางบริษัทรับ ในส่วนต่างไปก่อนหรือเปล่าคะหรือว่าเราเฉพาะแค่วงเงินที่คุ้มครอง
ถ้าเป็น cashless ก็คือท่านไม่ต้องสำรองเงินเนี่ยก็จะเป็นตามสัดส่วนของวงเงินที่คุ้มครองค่ะ
อ๋อ
อื นะฮะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ตามสัดส่วนวงเงินที่คุ้มครองนะครับก็น่าสนใจนะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่คือจุดเด่นจุดหนึ่งที่ผมสนใจแล้วก็ชอบมากๆเลยนั่นก็คือว่าพอเราเป็นโรคร้ายอะไรปุ๊บเนี่ย
ค่ะเนาะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไปคือประกันได้ต่อนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นเรื่องราวดีๆที่เอามาฝากกันวันนี้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
อืม ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณคุณโสภามากค่ะ
ครับนะครับอ่ะนะฮะก็คือเป็นเรื่องราวของประกันสุขภาพจริงๆถามว่าเราควรจะต้องมีประกันสุขภาพไหมในหลักของการวางแผนทางการเงิน
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่า จำเป็นอย่างยิ่งครับ
โดยเฉพาะในยุคนี้
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการวางแผนทางการเงินเนี่ยเขาจะเป็นขั้นขั้นแรกเราจะต้องมีเงินสำรอง
อืม
ที่ป้องกันฉุกเฉินไว้เผื่อช่วยเหลืออะไรเราประมาณสัก6เดือนเผื่อตกงานหรืออะไรประมาณ 3เดือน6เดือนขั้นที่2นั่นก็คือเรื่องราวของการประกัน
ค่ะ อืม
สุขภาพที่จะต้องมีนะครับเพื่อที่จะป้องกันไว้ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าค่าโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เวลาผมเข้าไปนี่ ผมร้องจากอ่ะ
ไม่ต่ำกว่าพันอะ <chuckles>
ผมร้องจากอ่ะคือไม่ต่ำกว่าหมื่นมากกว่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ต่ำกว่าพัน
อันนั้นในกรณีที่เจ็บแล้วรักษาแล้วนี่เป็นหมื่นนะคะ
นะฮะคือถ้าเกิดแอดมิดเนี่ยฮะคุณผู้ชมเป็นหมื่นครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าผู้ป่วยนอกใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ผู้ป่วยนอกค่าหมอก็500-600แล้วนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของประกันที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจไว้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะ
ใช่
หมดเวลาแล้วนะครับเสียดายจริงๆครับคุณผู้ชมครับก็ติดตามเรากันได้นะครับทุกๆวันเสาร์นะครับในรายการ
ใช่ ค่ะ
INNWHY นะครับแล้วก็เรามีหลากหลายช่องทางครับคุณผู้ชมครับที่จะติดตามเรานะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook นะครับก็สามารถที่จะติดตามได้เช่นเดียวกันครับแล้วก็ติดตามผ่านช่องจานดาวเทียมอันนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะช่อง 62 อ่า
ห้องช่อง 62 ของ IPM นะครับหรือว่าจะดูกันง่ายๆนะฮะผ่าน YouTube ก็ได้หรือว่าจะโหลดแอป
ค่ะ YouTube
INN แล้วก็เปิดมาครับคุณผู้ชมครับ
ดูได้สดๆอืม
ดูเลยสดๆคุณผู้ชมจะอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะดูได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับจะได้มีความรู้เรื่องราวของการเงินประกันแล้วก็เรื่องราวของทั่วไปเศรษฐกิจด้วยครับหมดเวลาสำหรับเราครับเราสองคนต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
INN WHY?